คุณพิงจะไปไหนเหรอคะ เพิ่งท้องอ่อนๆอยู่ด้วยอ่ะไม่ควรขับรถไปไหนมาไหนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะแท้งเอาได้นะคะ
ฝากบอกคุณนุ่มด้วยนะ ว่าไม่ต้องทำอาหารเย็นเผื่อฉันฉันจะไปค้างบ้านแม่
อ๋อคุณพิงจะไปเคลียร์ปัญหาธุรกิจนี่เอง โถ วันก่อนยังอวดอยู่เลยอะว่าตัวเองอะมีประโยชน์ผู้ชายคนไหนก็อยากได้ แต่พอมาวันเนี้ยกลับมีหนี้สิบล้าน แบบเนี้ย จะมีผู้ชายหน้าไหนอยากได้มั้ยเนี่ย
พูดจบหรือยัง
โอเคค่ะโอเคลำพูดจบแล้วค่ะลำรู้นะคะว่าคุณพิงกำลังเครียดอยู่อะค่ะงั้นลำไม่รบกวนคุณพิงแล้วละกันค่ะ เชิญคุณพิงไปเคลียร์ปัญหาเรื่องธุรกิจของคุณพิงให้สบายใจเลยนะคะ ส่วนทางนี้คืนนี้ คุณพิงไม่ต้องห่วงนะคะ รำจะดูแลคุณอาเองค่ะ อ๋อแต่จริงๆแล้วเนี่ย ต่อให้รำไม่ได้ไปดูแลคุณอา คุณอาก็คงจะมาหาลำที่ห้อง เพื่อมาง้อรำไม่ให้รำย้ายออกจากบ้านนี้แน่เลย
ถ้าเธอคิดว่าเธอมีอะไรดี ก็เอาออกมาใช้ให้หมดเลยนะ ดึงเขาให้อยู่กับเธอให้ได้
ไม่ต้องท้าหรอกค่ะ กูทำแน่
พิง เป็นไงมั่งได้มาไหม
โฉนดบ้านและใบมอบอำนาจของคุณลือ
นี่นอกจากเธอจะได้โฉนดมา เธอยังให้คุณลือเซ็นมอบอำนาจมาครบเลยเหรอ
ก็โฉนดมันเป็นชื่อเขานี่ถ้าเขาไม่เซ็นมอบอำนาจมาฉันก็ทำอะไรไม่ได้
แล้วนี่เธอจะเอาโฉนดไปทำอะไรเดีย
เธอช่วยเอาไปขายให้ฉันทีนะ
จะไปขายคนอื่นทำไม ฉันเนี่ยแหละจะเป็นคนซื้อเอง มีสามีเพื่อนเป็นลูกหนี้ คงจะสนุกดีเนาะ
จะไปยืนอยู่ตรงนั้นที่เธอยืนจะเขี่ยเธอหล่นลงพื้ นเดี๋ยวรู้กัน เอาชีวิตเข้าเดิมพันแค่ปมนั้นคลายจากใจฉัน ฉันจะเป็นคนคนนั้นคนที่ฉันไม่เคยเป็น